ไปนั่งเลย
เมมี่นั่งบนฟางนั่งตรงนั้นร้อนเด็กมันร้อน
ลูก
เลยนะคะ
ค่อยขึ้นนะลูก
โบจ๋า
เด็กๆ
ถึงไม่ร้อนเหรอลูก
ค่อนข้างร้อนนะคะเพราะฉะนั้นตรงสีเขียวเว้นไปได้เลยนะคะนั่งบนฟางนะคะนะคะเรามีซาเล้งบริการนะคะเดี๋ยวนั่งซาเล้งตามมันเข้าไปได้เลย
นั่งลงนั่งลง
จ้าบไหมล่ะ
แต่กินมาไม่มาถ่ายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวเด็กๆค่อยๆลงนะคะ
แป๊บเดียวน้องพี่ก็ถ่ายรูปกับแม่
อ่ะนั่งตรงนี้
จับไหม
อ่ะนั่งตรงนี้แป๊บนึง
ได้คิงวันนี้บ่าย 2 โมงมาจะออกมา2 โมงบ่าย 2กินข้าวก่อน
จ๋าจะเอาปลาใช่ไหม
มาหนูจะไปกินข้าวเลยไหมอ่ะน้องพิมแม่ทำ
เด็กจะทานน้ำนะคะก็สามารถเทน้ำดื่มได้เลยนะคะอาหารของเราพร้อมแล้วเช่นกันนะคะสามารถ
ไปหน่อยเดียวให้พี่ด้วยลูกเอาแบบว่าเอาน้ำอะไรเอาน้ำมาหมดแล้วลูกจ๋าขอ
อย่าเยอะนะเดี๋ยวล้นพอแล้วค่ะเดี๋ยวน้ำล้นพิมเดี๋ยวน้ำล้นอ่ะพอค่ะให้มีไปเอาน้ำมาน้ำเปล่า
เด็กๆและผู้ปกครองคะเศษอาหารนะคะที่
เขาบอกว่าน้ำพริกอร่อยมากนะคุณแม่บอกแล้วก็จะมีไข่เจียวไก่ทอดผัดเยอะๆเหรอกุ้งผัดเผ็ดไข่พะโล้ต้มเจียวไข่เจียวแกงไข่ใหญ่ไข่เจียวเขาบอกอร่อยมาก
ไก่ไหมคะ
เอาไก่ทอดหนึ่งชิ้น
ลูกกินอะไรลูก
ขนมจีน
ขนมจีนแล้วน้ำผัก
คนอื่นเขาไม่มีใครแม่ป้อนเลยถ้าแม่ป้อนว่ายังไม่โตแล้วก็เล่นน้ำไม่ได้ น่าจะเป็นเขามีอุ้ยมีไอ้นี่ด้วยมี
ขนมจีนไก่ทอดอร่อยไหมคะ
อยากเล่นมาที่หมดจานแล้วพี่เมย์หมดจานแล้ว
ขออีกหนึ่งรอบขออีกหนึ่งรอบ
นิตากินโดนัทยังคะเด็กจิ๋วทำมาเองนะคะ
กินแล้วครับอร่อยมากเลย
หนูก็กินแล้ว
เด็กจิ๋วทำเองนะลูก
เก่งมาก
ไหมคะ ยกมือสิ
เป็นน้อง
ครับครับนั่งเลยครับ ทุกคนดื้อหมดขึ้นอยู่ที่ว่าจะแสดงออกมาหรือเปล่าแค่นั้นเองนะโอเคเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวพี่จะพาเดินไปบ้านใต้ต้นไม้ บ้านใต้ต้นไม้ไม่ใช่ใต้บ้านต้นไม้นะเดี๋ยวเราไปฟังการอธิบายตรงนั้นจะได้เห็นภาพจริงชัดเจนแค่เด็กๆตั้งใจฟังดีๆนะคะเมื่อสักครู่กลุ่มสีส้มตั้งใจฟังไปแล้วนะเพราะฉะนั้นกลุ่มสีแดงของเราก็ต้องตั้งใจฟังนะคะเราจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะแล้วก็จะได้เล่นอย่างปลอดภัยที่สุดนะคะเอาล่ะเด็กๆจุดนี้นะคะเราเรียกว่าสนามเล่นกลางแจ้งนะคะเด็กๆด้านบนนี้นะคะเป็นบ้านต้นไม้นะคะเด็กๆเดี๋ยวจะได้ขึ้นไปนะคะแต่ก่อนขึ้นกฎข้อแรกนะคะนั่นก็คือเด็กทุกคนจะต้องใส่รองเท้าห้ามถอดรองเท้านะเพราะว่ามันเป็นพื้นไม้นะคะเพราะว่ามันยังมีเสี้ยนอยู่อาจจะโดนเสี้ยนต่ำได้นะคะเพราะฉะนั้นห้ามถอดรองเท้า มันมีครับมันมีแน่นอน
อะไรเปลี่ยน
เมื่อเราขึ้นไปด้านบนแล้วนะคะข้อแรกใส่รองเท้าข้อที่2ขึ้นไปด้านบนแล้วเด็กๆห้ามเล่นวิ่งไล่จับกันเพราะว่าบางจุดเนี่ยมันไม่มีไม้กั้นมันเป็นโล่งๆเดี๋ยวเด็กอาจจะพลาดตกลงมาเพราะฉะนั้นห้ามวิ่งไล่จับกันนะคะข้อที่3ข้างบนมีบ้านแสดงว่าบ้านเนี่ยต้องมีอะไรคะประตูหน้าต่างใช่ไหมเด็กๆเข้าไปนั่งเล่นด้านในได้แต่อย่านะคะอย่าผลักประตูหรือหน้าต่างเล่นนะคะเพราะว่าอาจจะหนีบมือเราหรือหนีบมือเพื่อนได้ เห็นนี่ไหมคะ อันนี้ไม่ใช่ที่เล่นนะคะเราไม่ได้มีไว้เล่นเรามีไว้กันตกระหว่างเด็กๆเดินข้ามสะพานเพราะฉะนั้นเด็กๆห้ามลงมานะถ้าลงเราขึ้นไม่ได้นะคะพี่ยังขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าลงมาแล้วอาจจะต้องห้อยอยู่เนี้ยจนกลับบ้านไม่ได้เล่นน้ำนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลงมานะคะ ต่อไปทางขึ้นกันบ้างเด็กๆทางขึ้นของเรามีทั้งหมด4ทางนะคะดังต่อไปนี้เริ่มที่ทางแรกฝั่งนี้เด็กๆเดินอ้อมมาด้านนี้ค่ะ อันนี้นะคะเป็นหน้าผาล้อยางนะคะเด็กๆพี่ยังไม่ขึ้นนะคะพี่ยังไม่ขึ้นแต่หน้าผาล้อยางอันนี้เด็กๆคนไหนสามารถขึ้นได้สามารถขึ้นนะคะเพราะจะมีเจ้าหน้าที่รอรับอยู่ด้านบนแต่ในระหว่างทางขึ้นเด็กๆจะต้องขึ้นอย่างเขาเรียกว่า มั่นใจนะคะแล้วก็จับให้แน่นนะคะแล้วก็ดึงเด้งขึ้นมาอันนี้พี่สาธิตให้ดูนะคะเมื่อขึ้นไปแล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่รอรับอยู่ข้างบนนะคะอันนี้ใครมั่นใจว่าขึ้นได้ขึ้นถ้าไม่มั่นใจสามารถข้ามไปได้เลยนะคะขึ้นทางอื่นนะคะมาทางที่2ค่ะเด็กๆเดินอ้อมกลับไปด้านนู้นนะ เด็กคะเชือกสีน้ำเงินพี่บอกไว้ก่อนนะว่าอันตรายอย่าจับ
อย่าจับลูก
เดี๋ยวเพิ่งจับนะคะเดี๋ยวพี่บอกทางที่2คืออันนี้นะคะ
นี่ค่ะ
บันไดอันนี้เด็กๆต้องจับให้มั่นคง มีเชือก นะคะมันจะมีเชือก ให้เด็กๆนะคะจับเชือกให้มั่นนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าเหยียบตาม เขาเรียกว่าท่อนไม้ที่เราตอกไว้นะคะเด็กๆจะไม่เดินบนพื้นเรียบแบบนี้นะคะเพราะว่าเคยมีเด็กลื่นนะคะมันจะลื่นร่วงลงมาใครไม่สามารถนะคะก็ข้ามไปได้นะคะสำหรับทางขึ้นอันนี้อีกทางหนึ่งค่ะทางสุดท้ายเด็กๆอันนี้เลยเป็นบันไดวนนะคะนี่ เป็นบันไดดูเหมือนง่าย มันง่ายจริงแต่เด็กๆก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าผิวมันลื่นนะคะ มันลื่น เพราะฉะนั้นถ้ารองเท้าเราเปียก แล้วเราเหยียบมินๆเนี่ย มันจะลื่นลงมา เพราะฉะนั้นเหยียบให้เต็มเท้าแล้วก็จับ ไต่ขึ้นไปจับ เด็กๆมองขึ้นไปด้านบนค่ะนี่ อันนี้คือเครื่องเล่นเราเรียกว่า zipline อันนี้ถ้าเด็กๆสามารถทำตามที่พี่บอกได้เด็กๆก็จะสามารถเล่นได้อย่างปลอดภัยนะ ให้นั่งเฉยๆนะคะ นั่งให้รู้สึกถนัดที่สุดนะคะ เสร็จแล้วขาเห็นไหมคะเพื่อนเอาขาไขว้กันไว้แบบนี้นะคะ แล้วมือจับที่ handle หรือที่จับนะคะ แบบกำแบบอย่าปล่อยเด็ดขาดนะคะ แล้วก็จะส่งลงไปนะคะ และที่สำคัญเมื่อถึงปลายทางเด็กๆห้ามกระโดดลงนะคะ ลุงดำจะเป็นคนอุ้มเด็กๆลงแบบนี้เอง ถ้าเด็กๆสามารถทำ3ข้อนี้ได้คือ 1. นั่งเฉยๆขาไขว้กันไว้ มือจับนะคะ จับให้แน่นๆไม่ห้ามปล่อยมือเด็ดขาด ถ้าเด็กๆทำได้ เด็กๆสามารถเล่นได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ครับขึ้นไปแล้ว
ธรรมดาของครับเลย และเรามีอีกหนึ่งอย่าง อันนี้ง่าย คือแทมโบลีนค่ะ จะอยู่มุมนู้นนะคะ เด็กๆสามารถกระโดดเล่นได้นะคะ แต่เด็กๆต้องมีการจัดคิว แล้วพี่จิ๊กจะจัดคิวไว้ให้ ขึ้นได้ครั้งละ 5 คน กระโดดได้ครั้งละ 3 นาทีนะคะ เด็กๆจะไม่สามารถกระโดดได้ตลอดนะ เหนื่อยจุ